สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านพี่ติ๋วค่ะ
ถ่ายป้ายไปด้วยนะ
จ้า <laughs> พี่ติ๋วสวัสดีค่ะพี่ติ๋วมีทอดมันนะคะ แล้วก็มีจ๊
จ้าจ๊อปู
อปู
จ๊อกุ้งจ๊อไก่
จ๊อกุ้งนะคะจ๊อไก่
สามอย่าง
แล้วน้ำขายตอนไหนอ่ะ
น้ำเหรอ น้ำตอนนี้หน้าฝนยังทำไม่ทัน
อ๋อ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวมุมร้านถ่ายรูปนะคะ
รูปโฟโต้
ร้านถ่ายรูป ตรงนี้เขาเรียกเกาะ พหลโยธินค่ะ แล้วก็ปากซอยลาดวิถี 12 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ตรงไปทางเส้นนี้เรื่อยๆ เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎ ก็พี่ติ๋วนี่ก็มีทอดมันนะคะ เมื่อก่อนพี่ติ๋วจะตั้งเป็นซุ้มน้ำตรงนี้ เป็นพวกขายน้ำพวกน้ำอัดลมน้ำเปล่าอะไรพวกนี้นะคะ ต
มีทอดมันด้วย
อนนี้มีทอดมันด้วย ตอนช่วงเช้านี่แหละ ขายท้าแดดเลย
ขายดีตอนเช้าอ่ะ
อันนี้เป็นทอดมันปลาอะไรคะ
ปลากาย
ปลากาย ปลากายเป็นทอดมัน <laughs> เดี๋ยวหนูดูหน้าหน่อยเดี๋ยวหนูดูป้ายแบนเนอร์หน่อยนะคะ
ทอดมันปลากาย
มีอะไรบ้าง
ได้ถ่ายด้วย
ทอดมันปลากายนะคะเพื่อนๆ จ๊อไก่ จ๊อปู จ๊อกุ้ง ถ้าเป็นจ๊อนี่ไม้ใหญ่ๆนะคะ ไม้ละ35ทอดมันก็กล่องเล็ก20กล่องใหญ่30เท่านั้นเองนะ ทอดมันกล่องเล็ก20 บาทเอง
จ้ากล่องเล็ก20กล่องใหญ่30
โอเค
ทอดมันปลากายอร่อย
อร่อย ทอดโลด
จ้า
<laughs> พี่ติ๋วเสื้อสวยจังเลยอ่ะ
วันนี้ใส่สีชมพูมาด้วยนะเว้ยเสื้อใครไม่รู้อ่ะ
<laughs> เสื้อลิศนะพี่ติ๋วนี่ลูกค้าเสื้อลิศนี่หลายโหลแล้วนะ
เฮ้ย เสื้อใครไม่รู้
<laughs> สั่งกะลิศหลายโหลแล้วนะพี่อ่ะเต็มตู้ไปหมดแล้วใช่ไหม
แน่นเลย
แล้วพี่ติ๋วนี่เขาจะเป็นคนที่สั่งเสื้อแบบสีซ้ำด้วยนะ <laughs> สั่งสีเหมือนกัน
ใส่ทุกสีด้วยใส่ทุกสีใส่เยอะๆ
ใส่ทุกสี
เพราะเราขายของเราต้องใส่เสื้อแบบ
อย่างสีชมพูเนี่ยสั่งไปหลายตัวแล้วสีเหลืองก็หลายตัว
ชอบสีชมพู
สีไพรสีขมิ้น
สีบานเย็น ชมพูอ่ะ เออ สีชมพู ชมพูเข้มเหมือนมันชมพูบานเย็นอ่ะ
ชมพูเข้มนึกออกละชมพูเข้มเข้ม
ชมพูบานเย็น
<laughs> นี่พี่ขายทอดมันสั่งเสื้อลิศเลยใช่ไหม
เออ
<laughs> สั่งกลางคลิปเลยอ่ะ
ใช่ แต่สวยอ่ะสีที่เราชอบนะ
สีชมพูบานเย็นโอเค
ใช่ชมพูบานเย็นสีชมพูอ่อน ก็สีม่วงอ่ะสีฟ้า
<laughs> จ้าสีม่วงสีฟ้า
เกิดทันเปล่าวะ เกิดทันป่ะ
เนี่ยอยู่ในนี้เลยอยู่ในคลิปแล้ว <laughs> ป้าจ๋าสวัสดีค่ะอันนี้ป้านะคะนี่ร้านน้องเก๊กก็คือร้านขายผลไม้ดองตรงนี้ป้าหนูยังไม่กลับเดี๋ยวหนูไปหา
เออเลย เอาเลยไม่ห้ามเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าเอาอะไรนี่มะ
มะม่วง
ม่วงเหรอคะอย่างนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรอ่ะ
อ่า มะม่วงเบา
มะม่วงเบาไว้จิ้มน้ำพริก
อร่อยมาก
จิ้มไม่นี่นะคะ <laughs> อร่อย
ไม่โอ
เขาเรียกอะไรนะกะปิโฮ
ถ้าตัวเองมาตอนเช้าเนี่ยคนเยอะมากเลย
ตอนนี้ลิสายนะคะประมาณ
สายแล้ว ก็มาตอน6 โมง7 โมง7 โมงอ่ะแต่ไม่เป็นไรทันอยู่เพราะ
ก็ทอดทั้งวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขายดีเพราะเราขายไปเรื่อยๆขายไปทั้งวัน
ขายไปเรื่อยๆ
ตอนเช้ามันจะขายดียุ่งหน่อย
ถ้าเป็นช่วงเช้าคนกำลังรีบนะคะไปทำงานอะไรเงี้ยก็จะรีบซื้อรีบไป
พอสายมันก็จะมา ใช่ 7 โมง8 โมงเงี้ยกำลังยุ่งเลย
วันนี้รีบมา9 โมงกว่าจะ 10 โมง
แต่ดีแล้วเรามาตอนนี้ก็ดี
ก็ไม่ยุ่งได้คุย
กำลังได้คุยได้
ค่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยน้ำจิ้มแซ่บ
แซ่บทำเองน้ำจิ้มไม่ได้น้ำจิ้มซื้อ
หนูขออนุญาตโอ้โหนี่
ได้เลย ไม่ได้น้ำจิ้มใส่สีนะ อันนี้พริกแท้น้ำจิ้มแท้
โอ้
เออ
หอมขึ้นมาแล้วอ่ะ
ของแท้เลย ทำเองไม่ผสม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 
หอม ทำเองนะคะพี่ติ๋วทำเอง
ไม่เอา
น่ากินอ่ะอันนี้เป็นพวก
เออ
ไก่จ้อ
อ่า เรากินอันไหนเราต้องทำแบบนั้นเราจะน้ำจิ้มใส่สีมาขายไม่เอา
เราต้องกินได้ด้วยนะคะ
ใส่สีไม่เอาของที่ใส่สีไม่เอา
เดี๋ยวหนูรอทอดมันลอยขึ้นมา หอมนะคะ
หอม
หอมอ่ะ
ทำไปทำไปทำไปขายดีก็ทำไปเรื่อยๆก่อน
พี่ติ๋วขายทุกวันนะ
เท่าที่เราทำไหว ขายทุกวันเว้นวันจันทร์วันเดียว
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ
ใช่
เบอร์โทรติดต่ออะไรคะเผื่อใครอยากสั่งอ่ะ
เนี่ยนะ ของพี่เนี่ยแหละ
ใช่
ก็เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวลิสใส่ให้พูดไหมพูดไหมพูดเองไหม <laughs> ศูนย์อะไรนะ 089
เออ เออ 089-925-4399
<laughs> จริงๆลิศรู้แล้วล่ะ <laughs> ให้พี่ติ๋วพูด
อ่า
<laughs> ให้พี่ติ๋วพูด
จริงๆตัวเองก็มีเบอร์พี่ตั้งนานแล้วใช่ป่ะล่ะ
ใช่ค่ะนี่
เออ
รู้จักนานแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าเพื่อนๆคุ้นกันเนี่ยตรงหัวมุมเนี้ยเป็นโซนน้ำเลยนะโซนของ
ใช่
น้ำดื่มอ่ะ
นี้ถ้ามันตอนเช้าคนก็จะกินก่อนไงใช่ไหม เราก็ขายก่อนทอดมัน
ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่นะ ทีนี้ตอนช่วงเช้าเนี่ยแดดมันร้อนแล้ว
ใช่
น้ำนี่ก็ต้องเป็นบ่ายๆหรืออะไรหน่อยนึง
เออ
เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้อนุสาวรีย์ชัยเลยแวะมาเดินเล่นกันนะ ของกินเพียบค่ะ
เรียบเลย
ของกินเพียบแล้วสวยด้วย <laughs> สวยด้วย พี่ติ๋วบอกว่าอยู่ทุกวันนี่มันร้อน <laughs> แต่ว่าถ้าคนไม่เคยมานะคะ คือนักท่องเที่ยวเนี่ย หรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบมายืนกันนะ มายืนถ่ายรูป ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะพระอาทิตย์ตกดินทางด้านโรงพยาบาลราชวิถีสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ซอยราชวิถี 12 นะคะเพื่อนๆ ตรงเข้าไปตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีขนมปังเนี่ยค่ะ ขนมปังป้าสมบัตินะคะ ขนมปังอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มี หมูทอดข้าวแถวเจ้านี้ขายดีนะคะ มีหลายเจ้าค่ะในซอยนี้นะคะ ที่ลิศเคยถ่ายไว้น้ำเต้าหู้ก็มีปลาต้องโกมีนะคะ ข้าวกล่องเพื่อสุขภาพก็มี แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวไก่นะเราข้ามไปนะคะ มีของกินเยอะแยะเลย วันนี้ฟ้าแบบเนี้ยร้อนร้อนจัดค่ะ พี่ติ๋วนะคะ ก็ขายตรงนี้มานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะ ร้านถ่ายรูปยังมีนะคะ สาวรีชัยมีร้านถ่ายรูปอยู่นะคะ ตรงนี้เลย
โฟโต้ขวัญใจโฟโต้ยังอยู่
ชื่ออะไรนะคะ ขวัญใจโฟโต้
ใจโฟโต้
ก็เหลืออยู่ร้านเดียวแล้วนะ หายากนะคะร้านถ่ายรูปอ่ะ
เจอร้านเก่าแก่ ร้านเก่าแก่
บางคนก็หาร้านถ่ายเอกสารหาร้านอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ลอยหรือยังเอ่ย
อ้าว
ต้องทอดไฟ อ่อนๆใช่ไหมพี่
ทอดไฟแรงๆปานกลางไม่แรงมากไม่อ่อนมาก
ไปทางนู้นดีกว่า
แรงมากไม่อ่อนมาก อ่อนมากเดี๋ยวไม่อร่อย
ชิ้นละเท่าไหร่อะคะพี่ พี่ติ๋วขายชิ้นเท่าไหร่
อ๋อกล่องละ30 20จ้ะ
กล่องละ30 20 บาทมีกี่ชิ้นนะพี่
กล่องใหญ่มี9กล่องเล็กมี5 5หรือ6
อย่าถูกว่า
แล้วแต่ขนาด
แล้วอ๋อใช่น้องพูดถูกแล้วล่ะ
อะไรมาก
แล้วแต่ขนาดถ้าเล็กก็ใส่เพิ่มเข้าไปใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าใช้
มาก
เครื่องจักรคนนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเท่ากัน
ปั้นไม่เท่ากัน
<laughs>
ไม่ใช่เครื่องไง
ใช่ค่ะใช้คน <laughs> ปั้นไม่เท่ากันแกก็เลยจะใส่แบบถ้าน้อย ถ้าชิ้นมันเล็กก็ใส่เยอะหน่อย
10 มั่งกล่องใหญ่อ่ะกล่องใหญ่อ่ะ30กล่องเล็ก20 บาท
หอมอะหอมแล้วก็ร้อนมาก <laughs> คือแขนลิศเนี่ยแหละร้อนมาก <laughs> แขนเปรี้ยงเลยเพื่อนๆแดด
อ๋อต้องใส่แขนยาว
ชิมอ่ะ เอากล่องหนึ่ง ชิมก่อน
ชิมก่อนเหรอ
อยากกินเห็นน้ำจิ้มแล้วแซ่บจัง
กินกับข้าวอร่อยมากน้ำจิ้มทำเอง
น้ำจิ้มทำเองอร่อยมาก พ่อใจเย็นมากเลยด้วย
แล้วเวลาเร่งรีบ จ้า35จ้า เวลาตอนเช้าต้องเร่งรีบเวลาแดดร้อนต้องเบาหน่อยเหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยแล้วมันก็อืดลง เพราะเช้ามีพี่สาวมาช่วยทอด
ที่แขนเจ็บไหมหนูเห็นมีคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แขนเจ็บ
พี่ติ๋วขายอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อพี่เกิดที่นี่
พี่นาคนที่นี่นะคะ
คนเก่าแก่ที่นี่
คนเด็กสาวรี
พี่เกิดที่นี่เลยก็กี่
เกิดนี่เลยเด็กพระมงกุฎ
เด็กพระมงกุฎหนูก็เกิดที่นี่หนูเด็กราชวิถี <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน
เหรอ
หนูเกิดโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไปโตที่อื่น
อ๋อแต่พี่โตนี่เลย
<laughs> แต่เป็นคนที่อื่น
โตนี่เลย เด็กราชวิถีเหรอ
หนูเป็นไปโตที่อื่นแล้วหนูก็มาแก่ที่นี่ต่อ
อ๋อเหรอ เด็กซอยลิชาก็รู้จักพี่หลายคน
ก็พี่คนที่นี่นี่
ทำโรงพยาบาลทำงานโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้นะว่าแม่เขาพาหนูมาคลอดถึงนี่ได้ไงหนูอยู่นครปฐมอะ
โอ้แค่นี้เองนครปฐมไม่ไกล
สมัยก่อนไง
ไม่ไกล
สมัยก่อนมันไกลนะ
อ๋อมีรถตัวเองอ่ะ อ๋อเด็กนครปฐม นี่ พี่ชายไปบวชวัดตะก้องนะ
มาตะกล้องไกลนะไกลกว่าที่ห้นูอยู่อีก
โอ วัดตะก้องเลยทางรถไฟไปไง พี่ชายเราอ่ะ
นั้นในกล่องเลย30อะค่ะ
จ้า
พี่กินกับข้าวพี่ขายข้าวสวยด้วยเหรอ
ข้าวสวย5 บาท
ข้าวสวย5 บาทนะคะกินกับข้าวสวยนะอร่อยร้อนๆน้ำจิ้มแซ่บๆเดี๋ยวลิศจะกินแล้วอยากกิน <laughs> เห็นทอดมันแล้วอยาก
เขายังไม่ได้ใส่พี่กัน
จ๊อปูนะคะอันนี้
10 วีละ10ครับ
อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยนะหอมด้วย จ้ออร่อยค่ะ
เท่าไหร่ดีพี่
อร่อยค่ะเพื่อนๆ
แล้วทอดมันไม่ได้กินทอดมันแบบนี้มานาน กินแต่ทอดมันใต้มันไม่เขาไม่ใส่ถั่ว
จ๋า
เขาไม่ใส่อะไรนะคะ
เขาไม่ใส่ถั่วแบบนี้
อ๋อ
นี่ทอดมันโบราณเนาะ
อันนี้เป็นแบบโบราณนะคะ จะมีพวกถั่วมีพวกอะไร
จากกรุงเทพไปนานไม่ได้กินแบบนี้
คุณป้า
อันนี้อร่อยมากเลยคุณยายค่ะ
จากกรุงเทพไปนาน
เออไปอยู่
ขอบคุณค่ะ ทอดมัน ทอดมัน ชิมทอดมันด้วย
อันนี้ของพี่นะ
จ่ายตังก่อน
ติดรสจัดเลยแล้วก็มา
นี่น้ำจิ้ม จิ้มแล้วนะคะ เป็นทอดมัน เมื่อกี้คุณยายบอกว่าเป็นทอดมันแบบโบราณแหละ ที่ลูกค้าที่มาซื้อนะคะ ไม่ค่อยได้กิน ลองนะคะ อ๋อ พี่ติ๋วร้อน
ไป
สุดยอด ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อน
มานี่มาเป่าตรงพัดลมนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูถือก่อน
ตรงพัดลมนี่
โห เข้าไปทั้งปากเลย เดี๋ยวเอาใหม่ ไอ้นี่ก็ไม่มีแบบค่อยๆกินเลยอะ
โอ้ยร้อนร้อน
ร้อนมาก อ่ะ มาคัดเอาใหม่ ลองชิมก่อนดีกว่า ค่อยๆกัดนะเพื่อนๆนะ ไม่เอาเข้าปากแบบเมื่อกี้แล้ว
เพราะว่าไอ้ปัด
ร้อนมาก
ทอดมันไหมจ้าร้อนๆเลยจ้า
พี่ติ๋วทำเป็นชิ้นแบนๆบางๆอย่างเงี้ยอร่อยเนาะ
ได้ ที่หนาๆนะไม่อร่อย
อร่อยค่ะเพื่อน
เรียวอะไรไหมจ๊ะ
ๆ นี่เป็นชิ้นแบนๆบางๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่อร่อย รสเข้มข้นเลยอะ
รสจัดนะภาษา
รสจัดแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยด้วย เครื่องอร่อยมากเลยค่ะ เครื่องในทอดมันอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ พวก
เครื่องแกง
เครื่องแกงใช่ไหม
แกงเติมใบมะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านทอดมันพี่ติ๋วนะคะ แล้วก็จ๊อปูจ๊อกุ้งนะคะ อนุสาวรีย์ชัยค่ะเพื่อนๆ พี่ติ๋วขอบคุณมากนะคะ น้องขอบคุณมากค่ะ